إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีของพระองค์พึงได้รับความดีงามสกินะความสงบร่มเย็นนี้ความเมตตานี้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ทุกท่านครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงประวิงเวลาลมหายใจให้กับบ่าวครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้บ่าวของพระองค์ได้รับของขวัญ ชิ้นงามที่สุดนั่นก็คือฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้รู้จักปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับรักบรรดารอซูลยุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็รักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดา ริยะลุลฮาวะลุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับคือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักของเราครับ แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่า หนึ่งพัน สุนนะห์ที่มุสลิมผู้ศรัทธาสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็คือใน กลางวันและก็กลางคืนนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่นะครับเช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจนตายนะครับหรือตั้งแต่เข้านอน ตื่นนอนจนกระทั่งปฏิบัติศาสนกิจต่างๆเป็นนะครับนั่นคือแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำ กับประชาชาติของท่านคืออุมมะห์ของท่าน แล้วก็ผู้ที่รักอัลลอฮ์และก็รักรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราสามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างดีงามและก็ถือว่าเป็นอิริยาบถครับ ของผู้ศรัทธาในแต่ละวันเพื่อที่จะให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่มีความซาบซึ้งในมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ได้ยืนยันถึงความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับเราพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้เป็นนะครับเรื่องของการละหมาดสุนนะห์ต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นการละหมาดครับหรือละหมาดนอกเหนือจากการละหมาดที่เป็น ที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ไว้นะครับซึ่งถือว่า ห้าเวลาของเรานั่นแหละครับและนอกเหนือจากห้าเวลาที่บ่าวของอัลลอฮ์สามารถที่จะปฏิบัติการละหมาดต่างๆได้ซึ่งเป็นละหมาดสุนัตที่นำเรียนกับพี่น้องครับมามาดูกันสุนัตในการละหมาด ที่พี่น้องหลายท่านครับก็ได้ทำกันอยู่ประจำนั่นแหละครับนั่นก็คือการละหมาดสุนนะกิยามุลเลนนะครับหรือเราเรียกว่าละหมาดในเวลากลางคืนกิยามุลเลนนะครับหรือการยืนละหมาดในเวลากลางคืน ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกละหมาดหนึ่งที่เป็นละหมาดสุนนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติอยู่โดยเปรียบเสมือนกับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับซอฮาบะห์ หรือก็บอกกับผู้ศรัทธาบอกกับอุมมะห์ของท่านว่าหากว่าไม่เป็นความลำบาก แด่ผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์นั้นท่านนบีบอกว่าอาจจะถือได้ว่าละหมาดนี้เป็นละหมาดที่เป็นวาญิบซะด้วยซ้ำแต่สำหรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นละหมาดของท่านที่ท่านไม่เคยที่จะหยุดเลยนะครับก็ถือว่าเรียกว่าจะเป็นละหมาดที่เป็นวาญิบสำหรับท่านเลยซะด้วยซ้ำแต่ด้วยกับความรักแล้วก็สงสารอุมมะห์ของท่านก็คือบอกว่านี่เป็นการละหมาดสุนนะห์ที่ดีงามยิ่งซึ่งถ้าหากว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติเขาจะได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้เป็นตัวอย่างครับดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึง การละหมาดกิยามุลเลนนะครับหรือละหมาดเวลากลางคืนนี่แหละครับซึ่งก็มีรายละเอียดนะครับที่เป็นสุนนะห์นะครับเน้นย้ำว่านี้คือละหมาดสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในส่วนของนักวิชาการ ครับที่นำจากแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับบอกถึงที่ท่านนบีนั้น นะครับได้แนะนำว่าชอบที่จะให้ละหมาด อย่างเช่นการละหมาดกิยามุลเลนเป็นนะครับสิบเอ็ดหรือสิบแปดแล้วก็อ่ะโดยให้อ่านยาวพอสมควร อ่านยาวพอสมควรหรืออาจจะอ่านด้วยกับสุเราะห์ที่สามารถนะครับที่จะอ่านได้นะครับแต่หากว่าใครมีความสามารถนะครับก็อ่านได้กับสุเราะห์ที่จะเลือกมานะครับหลังจากที่อ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับการรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เคยทำไว้เป็นแบบอย่างดังนี้ครับว่าการรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุศ็อลลีอิฮดาอาชะเราะตันอิฮดาอาชะเราะตันรอกะอะตันกานะติลกะศอลาซะนะครับติลกะศอลาซะตะฮูอิลลาศอลาซะตะฮูปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดกิยามุลเลน สิบเอ็ดรอกะอัตนะครับ นี่คือการละหมาดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับใน หะดีษนี้นะครับวจนะนี้หรือการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้บันทึกไว้แล้วก็ในอีก อีกรายงานหนึ่งนะครับที่ได้อย่างท่านอิหม่ามบุคอรีได้รายงานไว้เช่นกันครับว่ายุศลีบิลไลลิซะลาสะอาชะรอตันรอกาอะตันกานัตตินกะศอลาซะตะฮูนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดสิบสามรอกะอะห์ นี่คือการละหมาดของท่านนะครับก็ประมวลได้ว่าจะเป็นการละหมาดสิบเอ็ดรอกะอะห์นะครับหรือสิบสาม ก็ด้วยกับความ ที่ผู้ศรัทธานะครับอันนี้เป็นไปตามประสงค์และความปรารถนาของผู้ที่จะทำการละหมาดนะครับแต่เช่นกันครับถ้าหากว่าใครที่จะละหมาดสองรอกะห์เพราะว่าการละหมาดสุนนะดังนี้นะครับก็จะเริ่มด้วยกับมัสนาก็คือครั้งละสองครั้งละสองก็ตามแต่หากว่าจะละหมาดสักสองรอกะอะห์ให้สลามนะครับหรือจะเป็นสี่นะครับเป็นหกเป็นแปด เป็นสิบเอ็ดหรือสิบสามก็ตามก็ถือว่าสามารถที่จะละหมาดได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการที่สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในหัวข้อที่สองของเรื่องของการสุนนะในการละหมาดกิยามุลเลนนะครับหัวข้อที่สองเนี่ยเป็นนะครับก็คือเมื่อตื่นขึ้นนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แนะนำนะครับว่าใครก็ตามที่มีความปรารถนาที่จะละหมาดกิยามุลเลนครับ ให้แปรงฟัน ถือว่าเป็นความสำคัญแทบจะทุก ทุกสุนนะของท่านนบีในการปฏิบัตินะครับจะเน้นย้ำเรื่องของความสะอาดทางโชนะพ้องในช่องโพรงปากนะครับนั่นก็คือการแปรงฟันอันนั้นเป็นสุนนะที่มุอักกัดหรือมุอักกะดะที่ท่านนบีทำอยู่ประจำแล้วก็เป็นมุสตะฮับเป็นสิ่งที่รักและเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้ทำนั่นคือการแปรงฟันนะครับแล้วก็ ก่อนเมื่อตื่นขึ้นจะไปละหมาดกิยามุลเลนให้แปรงฟันและอ่านกุรอานซูเราะห์นะครับก่อนที่จะไป เมื่อตื่นขึ้นแล้วจะไปละหมาดกิยามุลเลนให้แปรงฟันและอ่าน กุรอานซูเราะห์อัลอิมรอนนะครับที่พี่น้องได้อ่านอยู่แล้วนั่นก็คืออายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไปจนกระทั่งถึงจบซูเราะห์นะครับก็อันนี้อยู่ที่พี่น้องนะครับจะสามารถที่จะทำได้นะครับใน ซูเราะห์อัลอิมรอนนะครับในอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับก็สามารถที่จะอ่านได้เช่นกันพี่น้องก็คงจะทราบนะครับในส่วนของก็ดูจากความหมายนะครับในซูเราะห์ที่ร้อย ร้อยเก้าสิบของอัลอิมรอนถ้าหากว่าไม่ได้อ่านก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าอ่านก็เป็นการที่ดียิ่งเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่าน ในสุเราะห์อัลอิมรอนนะครับแล้วก็มีดูอาของท่านนบีก็เป็นดูอาที่ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับหากพี่น้องมีความสามารถนะครับก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับให้ขอดุอาตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขออัลลอฮุมะละกัลฮัมดุอันตานูรุสสมาวาติวัลอัรฎ์ นะครับใน ส่วนของดุอาจนกระทั่งจบนะครับเป็นดุอาหนึ่งนะครับที่หากว่าเรามีความสามารถอินชาอัลลอฮ์ครับเราก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับ ใน ข้อที่สี่ ครับของการละหมาดกิยามุลเลนซึ่งเป็นการละหมาดที่เป็นสุนนะห์ก็คือให้เริ่มละหมาดสองเราก็อ่านเบาๆนะครับเบาๆนั้นหมายความว่าอย่างไรเอ่ยก็คือให้อ่านค่อยๆนะครับอาจจะไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่านเบาๆ ค่อยๆอ่านนะครับเปลี่ยนอิริยาบถแบบไม่ต้องรีบร้อนนักครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้อะไรนะครับอันนี้เป็นฮิกมะห์มากนะครับเป็นวิทยาปัญญาเป็นความดีงามก็คือเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเกิดความกระปี้กระเป๋า นะครับให้มีความกระฉับกระเฉงครับอ่านค่อยๆอ่านนะครับให้ร่างกายกระปี้กระเป๋านะครับแล้วจึงละหมาดปกติที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำไว้เป็นแบบอย่างก็คือ อิซากามะอะฮะดะกุม มินัลไลลิ วัลยัฟตะฮ์วัลยัฟตะฮ์วะยัฟตะติฮ์ ซะลาซะตุนบิรอกะอะตัยนีคอฟีฟะตัยนีนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เป็นแบบอย่างดังนี้ครับว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในพวกท่านจะละหมาดกลางคืน ก็ให้ก็ให้เริ่มกับการละหมาดสองรอกอะห์นะครับโดยอย่าให้ยาวนักนะครับเป็นคอฟีฟะตัยคืออย่าให้มันมัน มันยาวนะครับอย่าให้ยาวจนเกินไปนะครับบางทีก็ต้องดูด้วยกับ ร่างกายนะครับเพื่อให้เกิดความ ง่ายในการปฏิบัตินะครับอาจจะไม่ต้องฝืนแต่หากว่ามีความสามารถก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับไม่เป็นไรนะครับ ในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นกันนะครับใน ดูอาอิฟติตะห์นะครับดูอาที่เริ่มนะครับเมื่อตักบีรแล้วตักบีรแรกแล้วเนี่ยดูอาอิฟติตะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านอยู่เสมอก็คืออัลลอฮุมะร็อบบิ อัลลอฮุมะร็อบบิ ญิบรีลวะมีกาอีลวะอิสรอฟีล ฟาติรัสสมาวาติวัลอัรฎอาลิมัลฆอยวะชะฮาดะอันตะตะฮกุม อันตะตะฮุมบัยนะอิบาดะกะฟีมากานูนะครับใน ดูอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับข้าแด่อัลลอฮ์โอ้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิฮดีนีลิมา ลิมาลิมัก ตุลิฟาฟีฮิมินันคอลก ข้าแด่อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าแห่งยิบรีนมีกาอีนและอิสรอฟีนก็คือทั้งหมดนั้นเป็นมลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงสร้าง ฟากฟ้านะครับชั้นฟ้าและแผ่นดินพระองค์ผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่เร้นลับและสิ่งที่เปิดเผย พระองค์ทรงเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดในระหว่างข้าพระองค์ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นของพระองค์ทรงชี้ทางให้ออกให้แก่ข้าพระองค์ด้วยความเป็นจริงในสิ่งที่ปวงบ่าวขัดแย้งกันทั้งนี้ด้วยกับอนุมัติบิอิสนิลละห์ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์แท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงชี้ทางอันเที่ยงธรรม แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับก็ในส่วนของดุอานะครับเนื้อหาโดยประมาณนี้ครับท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้ รวบรวมไว้นะครับใน หัวข้อที่หกของการละหมาดกิยามุลเลนนะครับมีสุนนะให้ยืนละหมาดนานๆมีสุนนะนะครับให้ยืนละหมาดนานๆแต่ถ้าหากว่า สภาพร่างกายอาจจะไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับก็ด้วยกับความด้วยกับมาชิตุ้มก็ตามที่ประสงค์นะครับจะด้วยกับสุเราะห์ใดก็ได้นะครับแต่ให้เปลี่ยนอิริยาบถนะครับ อย่าให้เร็วจนเกินไป ครับโดยประมาณนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นการละหมาดมัสนามัสนานะครับอาจจะเป็นก็หมายความว่าอย่างไรเช่นการที่เรารุกัวนะครับก็รุกัวนานๆนะครับรุกัวนานๆนะครับสุญูดนานๆยืนนานๆโดยประมาณนั้นนะครับมีสุนนะให้ยืนละหมาดนานๆก็มีผู้ถามนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าการละหมาดกิยามุลเลนอย่างไรที่ดีที่สุดท่านนบีก็บอกว่าศ็อลลูกูอูดนะครับการละหมาดที่ยืนนานๆกูอูดนะครับคือการละหมาดยืนนานๆอิหม่ามมุสลิมนะครับได้ บันทึกไว้เช่นกันนะครับพี่น้องครับ ในคำนี้คำว่าคำว่ากูนูตเนี่ยนะครับพี่น้องครับส่วนตูลุลกูนูตนะครับตูลุลกูนูตตูลุลกูนูตตอวินแปลว่า ยาวๆนะกูนูตก็คือหมายถึงการยืนนะครับกูนูตนะคำนี้ก็คือการยืนหมายถึงการยืนนะครับเป็นนะครับใน ข้อที่เจ็ดของการละหมาดกิยามุลเลนเป็นสุนนะของท่านนบีให้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับให้พ้นจากการลงโทษเมื่ออ่านอัลกุรอานถึงอายะห์ที่พูดถึงการลงโทษนะครับอาอูซุบิลลาฮิมินันมินอาซมินอาซาบิลลาห์มินอาซาบิลลาห์นะครับ ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์นะครับถ้าหากว่าใครคนหนึ่งได้อ่านถึงสุเราะห์ที่พูดถึงการลงโทษก็เป็นการดีนะครับถ้าหากว่าก่อนที่จะเข้าสู่การละหมาดนะครับหรือในช่วงหนึ่งช่วงใดนอกจากการละหมาดนอกเหนือนะครับในอิริยาบถ ที่เป็นปกติก็ก็เป็นดีมากๆเลยครับแต่หากว่าจะนำเอาสุเราะห์หนึ่งสุเราะห์ใดหรือหาความหมายเพราะในความหมายของสุเราะห์ในแต่ละสุเราะห์นะครับพูดถึงการ ประทานสวรรค์ แต่อุอิดดัตลิลมุตตะกีนนะครับ การประทานหรือการ ให้ด้วยกับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์จากเรื่องของสวรรค์แน่นอนครับสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสวรรค์ก็คือนรกนะครับที่เรียกว่าอันนาร์นะครับขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับให้พ้นให้ปลอดภัยให้คุ้มให้พระองค์ได้คุ้มครองให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์นะครับเมื่ออ่านมีความรู้สึกเศร้ามีความรู้สึกเสียใจ และเช่นกันครับพี่น้องที่รักของเราครับเมื่อเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากการ เรื่องของอาซาบนะครับจากการลงโทษของพระองค์ก็มีสุนนะเช่นกันนะครับให้ขอความคุ้มครองหรือขอความเมตตาขอพระองค์ได้ทรงให้ความเมตตาเมื่ออ่านอัลกุรอานถึงอายะที่พูดถึงความเมตตานะครับอย่างที่ในดุอาสั้นๆนะครับนั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะมินฟัดลิกอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะมินฟัดลิก อัลลอฮุมะ อินนีอัสอัลุกะมินฟัดลิกถ้าแต่อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์จ๋า ข้าพระองค์ขอความโปรดปรานจากพระองค์ด้วยเถิดอันนี้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือหากว่า เราอ่านอายะกุรอานเป็นนะครับจะเป็นนอกนอกจากการละหมาดเนี่ยนะครับเมื่ออ่านถึงสุเราะห์ที่พูดถึงการถูกลงโทษอย่างที่นำเรียนว่านะครับขอความคุ้มครองให้พระองค์ได้ทรงให้ความเมตตาให้พ้นนะครับจากการลงโทษของพระองค์นะครับหรือเมื่อเราอ่านหรือใครคนหนึ่งนะครับอ่านสุเราะห์นะครับแล้วก็เราทำแล้วครับเราอ่านแล้วก็มีความหมายที่เราทำความเข้าใจได้จากเรื่องของความเมตตา จากเรื่องของความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นะครับก็มีสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ กล่าวนะครับหรือขอความเมตตาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับ ในหัวข้อที่เก้านะครับของละหมาดกิยามุลเลนมีให้กล่าวตัสบีฮ์นะครับนั่นก็คือการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์เมื่อท่าน เมื่ออ่านนะครับเมื่ออ่านถึงอายะที่เอ่ยถึงความบริสุทธิ์ของอัลลอฮ์หรือสดุดีแด่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับในหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษที่กล่าวถึงนะครับ ลักษณะของการละหมาดกิยามุลเลนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับยะกรูมาร มุรรมุรซาลามุรสมุรซาลาอิซามัรรนะครับ อิซามัรบีอายาตินฟีฮาตัสบิฮุ ซับ บะฮุวะอิซามัรยะ บิซุอาลินซาอาลินวะอิซามัรยะตะอูดินยะตะอูซินตะอูสนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้อ่านกุรอานไปเรื่อยๆเมื่อท่านอ่านผ่านอายะที่กล่าวถึงการตัสบีฮ์ ก็จะกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์นะครับอันนี้พี่น้องก็เลือกอ่านได้นะครับและเมื่อท่านอ่านผ่านอายะที่มีการขอความคุ้มครองท่านก็จะขอดุอานะครับเมื่ออ่านอายะที่กล่าวถึงการขอความคุ้มครองท่านก็จะขอความคุ้มครองณที่นี้นะครับนักวิชาการก็ บอกว่าให้ แนะนำก็ว่าอย่างที่นำเรียนก็ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสมีความสามารถก็อ่านดังนี้นะครับแต่หากว่าไอ้นะจะคิดว่าสุเราะห์ยาวๆอาจจะยืนยาวๆก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับก็อ่านในสุเราะห์ที่ นะครับพี่น้องสามารถที่จะอ่านได้นะครับจะให้เน้นนะครับให้ย้ำว่ายืนละหมาดนานๆนะครับสุญูดนานๆรุกะนานๆนะครับโดยประมาณนั้นนั่นคือสุนนะของท่านนบีหนทางที่เวลาที่เราอ่านเวลาที่เราอ่านกิยามุลเลนนะครับ หนทางที่จะช่วยให้สามารถลุกขึ้นละหมาดกลางคืนได้โดยสะดวกนะครับก็เป็นข้อแนะนำนะครับว่าหนึ่งมันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ครับมันขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอแล้วก็ที่นอนครับคือสองคือไม่นอนดึกก็เพื่อที่จะเก็บแรงนะครับให้มีโอกาสได้มีเรี่ยวแรงนะครับให้ ให้มีโอกาสได้ละหมาดจริงๆแล้วหลังละหมาดอิชานะครับท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีธุรกิจอะไรนะครับก็ให้รีบนอนซะนะครับ สามคือนอนพักผ่อนตอนกลางวันนะครับ ให้ให้เกิดความให้ให้ร่างกายของเรามีความเตรียมพร้อมสี่คือห่างไกลจากการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและห้ามีจิตใจที่มุ่งมั่นและต่อสู้กับอารมณ์ใฝ่ต่ำอาจจะมีความรู้สึกเอ๊ะฉันไม่ละหมาดฉันอาจจะมีอย่างอื่นคือประมาณว่านี้เน้นย้ำว่านี่เป็นละหมาดสุนนะห์ของท่านนบีที่จะทำให้หัวใจของบ่าวเป็นหัวใจที่น้อมรับเป็นหัวใจเป็นอิริยาบถที่จะทำให้เขาเกิดความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับสุนนะห์อีกสุนนะห์หนึ่งของการละหมาดคือการละหมาดสุนนะห์ในการละหมาดวิเตรเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวครับพบกับช่วงที่สองนะครับสักครู่เดียวครับพี่น้องครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.